นับ damage เลย กูว่าเจอนะไวไลเนี้ย อย่าให้อีกาแตกนะเจอแน่ น่าเจอลายท้ายเมืองอะ แต่ถ้าเราไปข้างหลังเราก็เจอนะเจอกับมันตรงคอกม้า พอดีเลย อยู่ที่ว่ามันจะมากับเราหรือว่าไง กลับมา มีคนอยู่ตรงบ้านแฝดบ้านแฝดที่มีกรงหมาจำได้ปะ จำเออมีคนเนี่ยนะ หมา อ๋อมันออกมาปะวะ ยิงหมาตายไปละ กูก็เสียวข้างหลังมา เป็นลูกซองนะคนหนึ่ง มันเนี่ย แล้วก็ไปยิงทำไมล่ะ เฮียบาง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 หลังเรามา บ้านตายหนึ่ง บ้านตายหนึ่ง คนอยู่ตรงนี้บ้านตรงนั้นเลยมาร์กตัวหนึ่ง วางวิ่งไป อยู่หลังบ้านแถวๆบ้านเนี้ยมีตัว มันเห็นว่าก็ โอ้ยกระสุนเฉี่ยวหัว จากพุ่มเลย เชี่ยตีอื่นวะ อยู่แถวขอบหน้าผา มันมีขอบหน้าผาที่อื่นมาอีกบ้าง เนี่ยแถวหน้าผาแล้วนะมันยิงมาเมื่อกี้ แถวเนินอะแถวพวกนี้ เพราะ มันกลับไปรถเข็นเปล่าวะ อีกที่หนึ่ง โอ้ยยิงใส่หอข้า ใส่เองอะเหรอ เพี้ยงใส่เองหรืออะไร มันสแกนเห็นนะ มองไม่เห็นหรอ เจอละอยู่ใต้หอตัวหนึ่ง ชุดออกเทาๆ เออเห็นคนหนึ่งใต้หอเลย ไม่มั่นใจว่ะ น่าจะใช่ บนหอหลังคาตัวหนึ่ง เห็นว่าบนหลังคาที่มาร์คตัวหนึ่งเลย เฮ้ยมันยิงทะลุนี่หรอ เห็นควันกระสุนออกมาจากในบ้าน วางวางวาง มาหายแล้วหายแล้วหายแล้วตัวนึง โหลดกระสุนอยู่ เฮีย ตายปะ ไม่ใช่อีกตัวตายปะได้ยินเสียงร้องปะ ไม่ใช่เองได้ยินเสียงร้องตัวไหม โอเค เพราะว่ากูยิงเข้าหัวที่สายฟ้าไป เฮ้ยมีคนเอาสายฟ้า แบงค์โล่งอยู่โล่งอยู่ รีบเข้าไปเอา เออสายฟ้ามาตายเลยเนี่ย ไม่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 อีกที่หนึ่ง ระวังกับดักด้วย เออ ยังโล่งอยู่รีบไป มันน่าจะเป็นพันธมิตรกันหรอมันน่าจะคุยกันน่ะ ว่าเอาไอ้พวกนี้ดีไหมแล้วก็แบ่งกัน แบงค์เผาได้ปะเพื่อน เผาคนละคนเองรู้หมดแล้วใช่ไหม คนในรู้แล้วใช่ปะโอเค เผาเลยรีบออกเลย โอ้โหกับดักเต็มเลย กระสุนเข้าหัวเฉยอ่ะไอ้ตัวสายฟ้า หรือว่ามันเพื่อนกันวะ พอเองบอกว่าคนในตายใช่ปะ ไร้สายฟ้าวิ่งมาเลยอะแล้วข้าก็ยิงหัวมันเลย นัดเดียวเลยเฮียฟุกจัด เทปยังไม่มาเลย กูเวล12อยู่ ใช่ กูยิงไม่โดนตอนมันวิ่งเข้าบ้านเองอะแล้วกูรู้สึกกด R โหลดกระสุน กูติดปืนในพวกนัดเดียวไงใส่แล้วโหลดใส่แล้วโหลด กูนึกว่าจะลูกซองสู้มันได้